สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับวิเคราะห์ใบรายการรุ่นเจริญพรกลาง หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับก็นะครับอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเจริญพรกลางนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมด4พิมพ์นะครับพิมพ์แรกนะครับก็จะเป็นครึ่งองค์นะครับขอบป้องอ้อยนะครับพิมพ์ที่2นะครับก็จะเป็นเต็มองค์ขอบป้องอ้อยนะครับพิมพ์ที่3ก็จะเป็นครึ่งองค์ขอบเรียบนะครับพิมพ์ที่4ก็จะเป็นเต็มองค์ขอบเรียบนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันดวงนะครับด้านบนเขียนว่าเมตตามหานิยมนะครับด้านล่างก็จะเป็นนะครับชื่อวัดนะครับวัดห้วยด้วนนะครับ2564นครสวรรค์นะครับ ก็นะครับมีทั้งหมด4พิมพ์ให้ลุ้นกันนะครับสำหรับรายการลุ้นโชคนะครับคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะจัดสร้างเท่าไหร่นะครับหรือว่าจะจัดสร้าง 10,000 ลังนะครับก็จะแยกเป็นนะครับ พิมพ์ละ 2,500 ลังเท่านั้นเองนะครับไม่รวมนะครับรายการลงยาและก็เนื้อทองแดงอะไรนะครับใน 2,500 ลังนะครับก็ต้องแยกกันออกไปก็จะลดหลั่งลงไปตามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุ้มสุดๆไปเลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็นใบรายการรุ่นเจริญพรกลางวาระ100 ปีนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์สดๆกันเลยนะครับ ไม่ว่านะครับผมจะพูดอะไรไปนะครับทั้งหมดนะครับนั่นก็คือนะครับเป็นความคิดส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่านะครับผมไม่ได้มีเจตนานะครับที่จะนะครับไปนะครับว่านะครับรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับน่าสะสมไหมนะครับเพราะว่าผมนะครับก็จะมาวิเคราะห์นะครับในความคิดส่วนตัวของผมว่านะครับเหรียญรุ่นนี้รุ่นนั้นนะครับเป็นยังไงนะครับใบรายการเป็นยังไงนะครับเนื้อต่างๆมีเนื้ออะไรบ้างนะครับเพราะว่าผมนะครับทำคลิปเกี่ยวกับการแนะนำพระเครื่องนะครับอย่างน้อยๆนะครับไม่ว่าแต่รุ่นดังไม่ดังนะครับผมก็จะทำคลิปหมดนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับพี่ๆบางท่านนะครับเขานะครับก็ไม่ได้ฟิตมากเรื่องดังไม่ดังพระรุ่นไหนเล่นไม่เล่นนะครับเพราะว่าพี่บางคนเขานะครับเก็บหมดทุกรุ่นนะครับชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นนะครับเวลาที่หาใบรายการไม่เจอนะครับอย่างน้อยนะครับพี่ๆทุกคนนะครับก็จะสามารถเข้ามาใน YouTube นะครับพิมพ์คำว่า FOPTH นะครับก็จะเจอนะครับ YouTube ของผมนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อรุ่นลงไปได้เลยนะครับก็จะเจอนะครับว่าผมนะครับได้ทำคลิปใบรายการรุ่นนี้หรือเปล่านะครับจะได้รู้นะครับว่าใบรายการนะครับจะสร้างเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพราะว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับการแนะนำพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะดังไม่ดังผมก็จะมาแนะนำให้พี่ทุกคนได้รู้จักกันหมดนะครับเอาละครับวันนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ใบรายการรุ่นเจริญพรกลางนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับที่การันตีนะครับก็นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะไม่แยกเป็นนะครับเป็นโซนนะครับอย่างเช่นหน้ากากอะไรจะไม่แยกนะครับก็จะแบ่งเป็นนะครับโซนเงินนะครับโซนนวะโซนอัลปาก้าโซนทองเหลืองนะครับโซนทองตัดสะแล้วก็ โซนทองแดงนะครับเรามาดูใบรายการแรกเลยนะครับที่การันตีนะครับรายการที่การันตีในลังนะครับก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับหน้ากากทองคำ1เหรียญนะครับแล้วก็เงินลงยาแดง1เหรียญนะครับนี่คือการันตีในลังนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นโซนเงินนะครับเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะหน้ากากเงินเนื้อทองเหลืองหน้ากากเงินเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากเงินนะครับในโซนเงินนะครับเขาก็จะคะเนื้อคละพิมพ์ให้นะครับใส่ลงไปในลังเพียงแค่1เหรียญนะครับยังไม่รู้นะครับว่าลังแต่ละลังนะครับจะได้พิมพ์ไหนเนื้อไหน นะครับบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องลุ้นกันนะครับลุ้นระทึกเลยนะครับถ้าพระรุ่นนี้ออกมานะครับ ต่อไปนะครับโซนนวะนะครับนวะนะครับก็จะมีนวะลงยาสีส้มบวกจีวรนะครับนวะลงยาจีวรนวะไม่ตัดปีกนวะนะครับก็จะคะ พิมพ์ให้แล้วก็คะรายการนะครับลงยานะครับแล้วก็ไม่ตัดปีกแล้วก็เพียวนะครับลงไปในลังเป็นแค่1เหรียญนะครับแล้วก็งานหน้ากากนวะนะครับก็จะเป็นนะครับ อัปปาก้าหน้ากากนวะทองเหลืองหน้ากากนวะทองแดงผิวไฟหน้ากากนวะนะครับส่วนที่เป็นอัปปาก้าหน้ากากนวะจนถึงทองแดงผิวไฟหน้ากากนวะนะครับก็จะการันตีในลังอยู่แล้วนะครับอย่างละ1เหรียญแต่นะครับรายการนวะนะครับนวะเนื้อนวะเลยนะครับก็จะมีทั้งหมด4รายการนะครับแต่ก็จะคะพิมพ์ให้นะครับแล้วก็คะรายการลงยาให้นะครับลงไปในลังแค่1เหรียญลุ้นระทึกแน่นอนนะครับต่อไปนะครับโซนอัมบาก้านะครับอัมบาก้าลงยาสีน้ำเงินบวกจีวรการันตีในลัง1เหรียญนะครับอัมบาก้าลงยาจีวรการันตีในลัง2เหรียญเนื้ออัมบาก้าไม่ตัดปีกลงยาจีวรการันตี1เหรียญนะครับเนื้ออัมบาก้าไม่ตัดปีกการันตีในลัง1เหรียญเนื้ออัมบาก้า เพียวๆการันตีในลัง4เหรียญเนื้อทองเหลืองหน้ากากอัมบาก้า2เหรียญนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากอัมบาก้า2เหรียญเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากอัมบาก้า2เหรียญนะครับถ้าเป็นโซนอัมบาก้านะครับถ้าเราได้เนื้อทองเหลืองหน้ากากอัมบาก้าก็ไม่ ต้องตกใจนะครับเพราะว่าก็จะเป็นโซนอัมบาก้าอยู่แล้วนะครับก็จะมีหน้ากากอัมบาก้าเข้ามาทดแทนนั่นเองนะครับสำหรับเนื้อทองเหลืองทองแดงผิวไฟทองแดงรมดำนะครับสำหรับโซนอัมบาก้านะครับต่อไปโซนทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับลงยาสีเขียวบอกจีวร1เหรียญเนื้อทองเหลืองลงยาจีวร2เหรียญเนื้อทองเหลืองไม่ตัดปีก4เหรียญเนื้อทองเหลืองหลังเรียบ4เหรียญ เนื้อทองเหลืองเพียวๆนะครับ4เหรียญนะครับ เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองเหลือง4เหรียญเนื้อทองแดงรมดำมันปูนะครับหน้ากากทองเหลือง4เหรียญนะครับโซนนะครับที่เขาการันตีให้แน่ๆนะครับก็จะมีโซนอัปปาก้าโซนทองเหลืองนะครับการันตีในลังแน่นอนนะครับว่ามีกี่เหรียญนะครับต่อไปโซนทองสัตตะนะครับก็จะเป็นทองสัตตะลงยาสีม่วงบวกจีวรการันตีในลัง1เหรียญนะครับเนื้อสัตตะลงยาจีวรการันตีในลัง2เหรียญเนื้อสัตตะไม่ตัดปีกการันตีในลัง4เหรียญเนื้อสัตตะหลังเรียบการันตีในลัง4เหรียญเนื้อสัตตะเพียวๆการันตีในลัง8เหรียญเลยนะครับ ทองสัตตะหน้ากากชนวน2เหรียญนะครับ ทองสัตตะหน้ากากทองแดง4เหรียญนั่นเองนะครับต่อไปนะครับก็เป็นโซนทองแดงนะครับเป็นโซนสุดท้ายนะครับเนื้อล่างๆนะครับ ทองแดงผิวไฟลงยาสีขาวบวกจีวร2เหรียญนะครับที่การันตีในลังนะครับทองแดงผิวไฟลงยาจีวรการันตีในลัง2เหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟไม่ตัดปีกการันตีในลัง2เหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟหลังเรียบการันตีในลัง2เหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากเหลืองนะครับหน้ากากทองเหลืองนะครับการันตีในลัง2เหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็เนื้อเพียวๆนะครับก็จะเป็นนะครับทองแดงผิวไฟการันตีในลัง4เหรียญนะครับทองแดงรมดำการันตีในลัง8เหรียญเนื้อทองแดงรมดำมันปูการันตีในลัง8เหรียญนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับรายการแถมยกลังนะครับรายการแถมยกลังนะครับคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าได้เนื้อเงินลงยาจีวรแถมยกลัง1เหรียญนะครับแล้วก็เนื้อชุบทองโบราณแถมยกลัง1เหรียญนะครับ เนื้อชุบ 3K แถมยกลัง1เหรียญเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในรายการลุ้นโชคนะครับก็จะไม่มีรายการนะครับเนื้อชุบทองโบราณเนื้อชุบ 3K นั่นเองนะครับคนที่จะได้ครอบครองนะครับก็จะเป็นคนที่เขานะครับจองยกลังไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าอยากได้แน่นอนนะครับไม่มีแน่นอนนะครับหลักร้อยนะครับก็น่าจะต้องหลักพันนะครับสลับยกชุดแถมยกลังนะครับแต่ถ้าแยกเนื้อนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าถ้าพระออกมาแล้วนะครับจะแยกนะครับเป็นราคาที่เท่าไหร่นะครับแต่นะครับผมมองว่านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่ามีให้ลุ้นตั้ง4พิมพ์นั่นเองนะครับ เพราะว่านะครับเขาการันตีมาให้ในลังนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับ การันตีในลังนะครับที่เยอะที่สุดนะครับก็จะเป็นโซนทองสัตตะนะครับเนื้อทองสัตตะเพียวๆนะครับที่การันตีในลังนะครับ8เหรียญนะครับแต่ถ้าจะให้ผมวิเคราะห์นะครับเนื้อทองสัตตะเพียวๆนะครับก็ จะมีพิมพ์ละ2เหรียญนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกนะครับโซนทองแดงนะครับที่การันตีในลังเยอะๆนะครับก็จะเป็นทองแดงรมดำ8เหรียญทองแดงรมมันปู8เหรียญนะครับ ก็ถ้าจะให้วิเคราะห์ก็จะเป็นนะครับพิมพ์ละ2เหรียญนะครับก็จะมี4พิมพ์พิมพ์ละ2เหรียญรวมทั้งสิ้นก็8เหรียญนั่นเองนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับราคาจองนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับว่าราคาจองแท้ๆแบบว่าราคาจองออกวัดนะครับไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ผมมองว่าน่าจะเป็นประมาณสัก200นะครับราคาจองนะครับแต่ตอนนี้นะครับไม่มีแล้วนะครับราคาจองก็มีแต่ราคาบวกนะครับถ้าพระออกเมื่อไหร่นะครับแน่นอนนะครับพระรุ่นนี้นะครับก็ต้องมีนะครับบวกขึ้นไปอีกนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะบวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่านะครับพระนะครับการจัดสร้างเยอะก็มีปัจจัยนะครับแต่จัดสร้างเยอะนะครับมีหลายพิมพ์นะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าถ้าจัดสร้างเยอะแล้วมีแค่พิมพ์เดียวแน่นอนนะครับราคานะครับคงไม่แพงเท่าไหร่แต่รุ่นนี้นะครับมีให้เลือกสะสมทั้งหมด4พิมพ์นะครับราคาก็น่าจะมีราคาพอสมควรนะครับสำหรับรายการลุ้นโชคนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับสำหรับรายการลุ้นโชคนะครับ รายการลุ้นโชคนะครับ สมมุตินะครับรายการนะครับลุ้นโชคลุ้นละ250 บาทนะครับ แต่ถ้าพี่นะครับพี่คนไหนนะครับที่ดวงดีจริงๆนะครับ ก็จะได้นะครับเนื้อเงินไปในราคา 250 บาทนั่นเองแต่นะครับมีน้อยนะครับ เพราะว่าเนื้อเงินในลังนะครับ สมมติ100เหรียญนะครับ ก็จะมีเนื้อเงินเพียงแค่ไม่เกิน4เหรียญนะครับ ผู้โชคดีนะครับก็จะได้เพียงแค่4ท่านเท่านั้นนะครับ ที่จะได้เนื้อเงินในราคา 250 บาทนะครับ เพราะว่าการลุ้นโชคนะครับ ก็เหมือนการจับฉลากนั่นเองนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ ผมก็จะเปรียบเทียบกับ การจับฉลากนะครับ ที่จะมีนะครับรางวัลเป็นเหล้าแบนนะครับ อย่างเช่นแม่โขงอะไรพวกนี้ แล้วก็แบงค์20นะครับ แล้วก็จะมีหมายเลขติดกำกับไว้นะครับ แล้วก็เบอร์ด้านล่างก็จะมีประมาณ 1,000 เบอร์นะครับ เบอร์ละบาทนั่นเองนะครับ แต่ถ้าคุณจับครั้งเดียวนะครับ ได้เหล้าแม่โขงนั่นก็คือโอ้โหคุ้มนะครับ โอ้โหไปขายต่อให้พี่ๆคนไหนที่เขา ดื่มเหล้าอะไรพวกนี้โอ้โหกำไรนะครับ แต่นะครับถ้าเราจับ ใบแรกก็ฟาวไปแล้วแน่นอนนะครับ ใบที่2ก็ต้องตามมา ใบที่3ก็ต้องตามมานะครับจนกว่าจะได้รางวัลนะครับ แต่นะครับ ถ้าเป็นพระเครื่องนะครับ ในรายการลุ้นโชคพระเหรียญนะครับ แน่นอนเราได้อยู่แล้วนะครับ แต่นะครับต้องลุ้นนะครับ ถ้าเราลุ้นหนึ่งมานะครับ250 ถ้าเรา เปิดมาแค่ลุ้นเดียวนะครับ เราลุ้นโชคแค่ลุ้นเดียว เราได้เนื้อทองแดงอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้มีของติดไม้ติดมือนะครับ นั่นก็คือพระเหรียญนั่นเองนะครับ เอาไม้มาบูชานะครับ แต่ถ้าเราอยากได้เนื้อเงินแบบไม่ต้องลุ้นอะไรมากมาย แต่ก็ต้องแพงหน่อยนะครับสำหรับรายการลุ้นโชค แต่ถ้าเราดวงดี มั่นใจว่าเราดวงดีจัดเลยครับผมลุ้นเดียวก็เสียวได้นั่นเองนะครับ ได้เนื้อเงินไปยิ้มแข็งแน่นอนนะครับ แต่นะครับไม่ใช่ว่าเราจะดวงดีทุกครั้งไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับลุ้นโชคก็คือลุ้นโชคนะครับ แต่นะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงดวงแบบนี้นะครับ ก็ไปจองรุ่นนะครับที่นะครับเขาสร้างเป็นเนื้อเลยนะครับ อย่างเช่นเนื้อทองแดงนะครับ ก็มีแต่เนื้อทองแดงรุ่นละ100 200นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่นะครับถ้าใครสายรายการลุ้นโชคไม่ควรพลาดนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีให้ลุ้นสะสมตั้งหลายพิมพ์หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะไม่ตัดปีกหลังเรียบนะครับ มีให้ลุ้นโชคแน่นอนสำหรับรุ่นเจริญพรกลางนะครับ ถ้าใครมียกลังไปคุ้มแน่นอนนะครับ เพราะว่านะครับแค่รายการแถมก็คุ้มแล้วนะครับ เพราะว่า รายการแถมนะครับ คุ้มที่สุดก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็เนื้อชุบทองโบราณอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าเนื้อชุบทองโบราณของเจริญพร2สวยมากๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ของผมนะครับ ส่วนนะครับ ผมนะครับอยากให้ใบรายการนะครับ เวลาที่พระออกมาแล้วนะครับ อยากให้มีใบรายการเป็นสากลออกมาเลยนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้รายการนี้จัดสร้างเท่านั้นเท่านี้นะครับ เพราะว่านะครับใบรายการสำคัญมากเลยนะครับสำหรับการเก็บสะสมพระเครื่องในอนาคตนะครับ ไม่ว่าเราจะเก็บไป 10 ปี 20 ปีนะครับ พอถึงเวลานะครับ คนรุ่นใหม่มาอยากจะมาเช่ากับเรานะครับ ว่าพอเขามาถามเราว่าพี่ครับเหรียญรุ่นนี้จะสร้างเท่าไหร่ครับ แล้วเนื้อนี้จะสร้างกี่เหรียญนะครับ แล้วเราจะมาตอบเขาแค่ว่าจะสร้าง 10,000 ลังครับน้องนะครับ แล้ว ถ้าเป็นผมนะครับเป็นน้องคนนั้นผมก็จะถามต่อนะครับ ว่าอ้าวพี่จะสร้าง 10,000 ลังแล้ว แต่ละเนื้อมันจัดสร้างเท่าไหร่ครับ อย่างนี้ไม่ชัดเจนนะครับ แล้วจะจดผมนะครับจะมั่นใจได้ไงครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับจะจัดสร้าง 10,000 ลังอย่างที่พี่บอกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การเก็บสะสมพระเครื่องนะครับ ประวัติการจัดสร้างนะครับสำคัญที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระรุ่นไหนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมนะครับอยากให้ใบรายการรุ่นเจริญพรกลาง หรือว่าไม่ว่าแต่รุ่นไหนๆที่กำลังจะออกมานะครับ อยากให้ทำใบรายการออกมาให้มันชัดเจนนะครับ เป็นเอกฉันท์นะครับ ว่าเนื้อเงินจัดสร้างเท่าไหร่ เนื้อทองแดงจัดสร้างเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้เป็นที่สบายใจของคนที่เขาได้บูชาไปนะครับ แล้วก็คนที่ชอบเก็บสะสมพระเครื่องนะครับ ก็จะได้นะครับมีหลักฐานนะครับในการเก็บสะสมนะครับ เพราะว่ามันสำคัญมากนะครับ เพราะว่า ถ้ามีคนมาสนใจพระเหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาก็จะได้มาสอบถามเราได้ว่าพี่ครับเหรียญนวะจะสร้างเท่าไหร่นะครับ แล้วเรานะครับก็จะตอบได้อย่างมั่นใจนั่นเองนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้นวะจะสร้างเท่านั้นเท่านี้ครับน้องนะครับ ก็จะได้เช่าหากันอย่างสบายใจนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ